สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยกับ Koi to You นะครับงานสร้างบ่อปลาคาร์ฟโดยทีมงานมืออาชีพนะครับผม หลังจากที่เรารีวิวบ่อนะครับที่เราทำเสร็จกันเรียบร้อยเนี่ยหลายๆบ่อแล้วที่หลายท่าน เอฟ ซี ต่างๆเนี่ยติดตามชมกันมานะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูผลงานนะครับที่เราสร้างกันเสร็จเรียบร้อยอ่าเห็นไหมครับคำว่าสร้างกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยไม่ได้ว่าเพิ่งสร้างนะครับเราเคยถ่ายรีวิวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่รอบนี้นะครับเราจะติดตาม ผลงานการสร้างเรียกว่าเป็นการบริการดูแลหลังการขายการติดตามผลงานของเรานะครับซึ่งระยะเวลาของบ่อที่เราทำเสร็จกันเรียบร้อยก็ผ่านไปแล้วประมาณหนึ่งปีนิดๆนะ ทีนี้เนี่ยผ่านไปหนึ่งปีนิดๆเนี่ยเราก็จะมีการตรวจเช็คตรวจสอบนะครับว่าระบบการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่าง ยังดีอยู่ไหมทุกอย่างยังเป็นปกติอยู่ไหมนะครับก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์บ่อบ้านพี่ฝนนะครับหมู่บ้านนวธานีอ่าหลายๆท่านเนี่ยจำได้ไหมครับบ่อนี้เนี่ยเป็นบ่อที่ทุกคนเนี่ยชื่นชอบกันมากนะครับและติดตามกันมานานนะครับอย่างที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับก็เป็นรูปทรงธรรมชาติทรง freeform แล้วก็มีด้วย deck ไม้อะไรต่างๆสวยงามนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาชมคลิปก่อนการเริ่มสร้างกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างอ่าเนี่ยคลิปวิดีโอการก่อนเริ่มสร้างของเรานะครับตอนนี้เนี่ยเราก็ เห็นในคลิปวิดีโอนะครับก็เป็นพื้นที่โล่งๆนะครับแล้วเราก็ดีไซน์ทรง freeform อะไรต่างๆเนี่ยให้เข้ากับตัวบ้านให้มีความรู้สึกละมุนนะครับแล้วก็มี deck ไม้อะไรต่างๆเอาไว้นั่งเล่นนะครับแล้วก็มีลำธารน้ำตกทอดยาวมาเพื่อให้เกิดความ สวยงามตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นในภาพในส่วนของการเริ่มก่อสร้างของเรานะครับเริ่มต้นนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอตอนเราสร้างเสร็จแล้วเห็นไหมครับเวลาสร้างเสร็จเนี่ยสวยงามตามที่เราวางแผนไว้เรียบร้อยนะเวลาทำบ่อกับ Koi to You เนี่ยเราจะวางแผนการทำงานต่างๆเนี่ยตั้งแต่รูปทรงระบบกรองอะไรต่างๆเนี่ยให้ลงตัวกับบ้านนั้นๆเรียบร้อยเนี่ยพอถึงเวลาทำงานเนี่ยเราก็จะทำออกมาตามแบบนั้นๆเลยเห็นไหมครับสวยตามแบบเป๊ะเลยนี่ก็คือการ ในคลิปวิดีโอนี้ก็คือการสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับสวยงามมากๆ และถัดมานะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ผ่านมาแล้วนะครับหนึ่งปีนิดๆเลยนะครับพอผ่านระยะเวลามาหนึ่งปีนิดๆเนี่ยเราก็เข้ามาตรวจเช็ค recheck อะไรต่างๆนะครับว่าการทำงานระบบอะไรต่างๆเป็นอย่างไรความสวยงามตามธรรมชาติที่เราได้จัดสรรไว้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ปรากฏว่าก็สวยงามทุกอย่างลงตัวพี่ฝนยังคอมเมนต์มาเลยนะครับว่าโอเคแบบ happy สุดๆนะครับกับการได้ Koi to You นะครับมาสร้างบ่อกับเราได้ทั้งบ่อสวยน้ำใสปลาโตนะครับดูแลง่ายโอ้โหลูกค้าเนี่ย happy นะครับ จริงๆเราได้ยินคำว่าดูแลง่ายเนี่ยก็เป็นตาม concept ที่เราได้วางแผนกันไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับว่าอยากให้ลูกค้าทุกคนนะครับที่จะเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับแล้วก็สร้างบ่อกับเรา Koi to You เนี่ยเราอยากให้เป็นสิ่งที่ง่ายๆดูแลง่ายๆไม่เป็นภาระกับคนในบ้านนะครับบ่อนี้นะครับคลิปวิดีโอการดูแลง่ายๆเนี่ยผมเคยไป test รีวิวกันมาแล้วนะครับ
Okay.
บ่อนี้ผมใช้เวลาการล้างระบบกรองเนี่ยสามสิบนาทีเท่านั้นครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการดูแลนะครับที่เราโฟกัสว่ามันต้องดูแลง่ายล้างง่ายส่วนภาพรวมนะครับความสวยงามอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยผ่านไปนานๆยิ่งสวยสมบูรณ์ตามธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ครับก็ยังได้คุณภาพของบ่อปลาตามมาตรฐานไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่นะครับคุณภาพของเรานะครับก็ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่คุณเรียกใช้บริการจากทางเรานะครับ Koi to You นะครับจะได้อะไรบ้างอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็จะมีทีมงาน survey หน้างานตรวจเช็คคุณภาพพื้นที่นะครับว่าเราจะสร้างบ่อรูปแบบไหนดีให้คำแนะนำอะไรต่างๆจากนั้นเราจะมาทำใบเสนอราคาแล้วก็ทำการออกแบบบ่อและค่อยเริ่มสร้างตามแบบที่เราได้วาดไว้นะครับทุกอย่างเนี่ยเราจะทำแบบคุณภาพทุกอย่างอยู่แล้วนะครับก็ติดต่อกันมาได้นะครับสวัสดีครับ
ท่านใดนะครับสนใจสอบถามนะครับ ก็ติดต่อกันที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ at sign Koi to you นะครับ มีเครื่องหมาย at sign นำหน้า หรือโทรสอบถามได้เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า นะครับ แล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สี่ หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท koi to you ดอท คอม ครับ